จากเรื่องราวของประเด็นร้อนเมื่อสักครู่เราไปอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับนะฮะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจครับ นั่นคือพบช้างเผือกคู่ บารมีของรัชกาลที่10ซึ่งก็จะมีการ นะฮะถวายทูลเกล้าถวายแก่ในหลวงรัชกาลที่10ครับเป็นช้างเผือกประจำรัชกาลเลยครับนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจากทางเป็นไทยรัฐเพียงผมตรวจสอบดูแล้วนะครับมีเพียงแค่ไทยรัฐฉบับเดียวครับที่มีการรายงานข่าวเรื่องนี้ครับ นะฮะมีการรายงานข่าวเรื่องราวของการพบช้างเผือกนะครับผู้บารมีของรัชกาลที่10ครับนะฮะจากไทยรัฐ และก็เป็นช้างเผือกที่ตอนนี้กำลังดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะทูลเกล้าถวายในหลวงต่อไปครับ เป็นช้างเผือกมงคลนะครับต้องขอบคุณไทยรัฐที่นำเสนอข่าวนี้ครับ <coughs> เป็นบุญตาชาวบ้านแห่ยนโฉมช้างเผือกมงคลคู่บารมีในหลวงรัชกาลที่10ครับนะฮะ รัชกาลที่10นะครับ โดยเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับของวันที่24พฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่ามีชาวบ้านจำนวนมากครับ ทยอยมาเดินทางมาดูช้างเผือกที่บ้านเลขที่50ย้ำนะพี่น้องงวดหนาบ่น้อ50ครับ หมู่3 503บ่เหรอตำบลห้วยแห้งครับอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ นะฮะ503นะงวดหนาบ่น้อนะครับผม บ้านเลขที่50หมู่3ตำบลห้วยแห้ง อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีซึ่งช้างเชือกดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นช้างมงคลตรงตามตำราคชลักษณ์ครับ ซึ่งทางผู้ที่นำมาเลี้ยงกำลังรอนำขึ้นทูลถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เพื่อเป็นช้างคู่ บารมีครับ ทีนี้จากการสอบถามนายธนบดีพรหมสุขอายุ38ปี คนนี้เป็นประธานกรรมการบริษัทช้างทองคำประเทศไทยจำกัดครับและก็เป็นเจ้าของช้างเชือกดังกล่าว ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของไทยรัฐนะครับบอกว่าช้างเชือกดังกล่าวนี้ชื่อว่าพลายเอกชัยครับ เป็นช้างเพศผู้อายุ36ปี ผมไม่รู้ว่า อายุนี้คือเป็นถ้าเผื่อเป็นคนก็น่าจะเป็นหนุ่มฉกรรจ์นะครับ <coughs> อายุ36ปีครับโดยก่อนหน้านี้เมื่อปีพ.ศ. 2562 ได้มีการแถลงข่าวไปครั้งหนึ่งว่าได้มีการทูลถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่10ตามคำสั่งของกระทรวงมหาดไทยซึ่งเมื่อต้นเดือนตุลาคม 2561 นะครับได้มีเจ้าที่มาตรวจคชลักษณ์สำคัญไปแล้วซึ่งพลายเอกชัยจะมีคชลักษณ์7อย่างตรงตามตำราครับซึ่งตาม กฎหมายมาตราที่4ว่าด้วย เรื่องช้างสำคัญ มีคชลักษณ์7อย่างนะครับนั่นคือ ตาขาว เพดานปากขาวเล็บขาวขนขาวพื้นหนังขาวขนหางขาวแล้วก็ อัฐโกฏขาวครับ นี่ตามตรงตามคชลักษณ์นะครับ7อย่างนะครับเอาอีกครั้งหนึ่งนะครับตาขาว เพดานปากขาวเล็บขาวขนขาวพื้นหนังขาวขนหางขาว แล้วก็อัณฑโกฏขาวครับ ตามกฎหมายคือประชาชนไม่สามารถครอบครองได้ครับจะต้องน้อมเกล้าทูลถวายแด่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเท่านั้นเพื่อเป็นสมบัติของแผ่นดินครับทีนี้เราก็ไปดูนะฮะไปดูสักนิดหนึ่ง ตอนนี้กำลังได้รับการดูแลอย่างดีเลยนะครับนี่ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นช้าง พลายมงคลนะครับ โดยทางด้านเจ้าของเองบอกว่าตนเองซื้อ พลายมงคลนี้มาจากภาคใต้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2562 ตอนนั้นอยู่ในราคาล้านกว่าบาทครับรวมค่าขนส่งแล้วก็อื่นๆสมัยก่อนนะ พลายเอกชัยนี้ยังไม่ค่อยได้อาบน้ำครับถ้าให้อาบน้ำจะไม่ค่อยได้ขัดตัวแล้วก็จะหวงตัวมาก อาบได้แต่ถ้าเผื่อต้องถึงขั้นขัดตัวค่อนข้างจะยากครับ เพิ่งนำมาอยู่ที่นี้ได้เพียงแค่เดือนกว่าๆซึ่งตอนนี้กำลังรอแค่เอกสารมานะครับตอนนี้เราต้องเฝ้าระวังดูแลเป็นอย่างดีครับนะฮะนี่คือ พลายเอกชัยครับเป็นช้างเพศผู้นะครับแล้วก็มีถูกต้องตามหลักของโคชลักษณ์7อย่างนะครับนะฮะแล้วก็คงจะได้มีการทูลเกล้านะฮะ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือตามกฎหมายแล้วคือไม่สามารถที่จะครอบครองได้ครับนะฮะ นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจนะครับเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ เป็นช้างเขาเรียกว่าเป็นช้างเผือกมงคลคู่พระบารมีครับนะฮะ ไปอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับจากเรื่องราวของทางด้านประเด็นร้อนเมื่อสักครู่ครับ ทีนี้เราไปถึงเรื่องราวของการขยายประเด็น การขยายประเด็นก็สืบเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ครับได้มีชาวบ้านไปร้องกับศูนย์ดำรงธรรม บอกว่าตนเองนี้คือถูก ล้อมจับ นะฮะถูกล้อมจับล้อมตรวจค้นรถครับ แล้วก็พอขอดู คาดว่าคือการที่จะตรวจค้นได้จะต้องมีหมายค้นนะครับแต่ปรากฏว่าทางด้านคนที่มาตรวจค้นนี้คือไม่มีหมายค้นครับ ก็เลยกลัวว่าจะเป็นแก๊งหรือว่าเป็น คือพูดง่ายว่าสงสัยว่าเป็นเจ้าที่หรือไม่ครับสงสัยนะครับ โดยทางด้านเจ้าของร้านเครื่องเสียงร้องศูนย์ดำรงธรรมตรวจสอบเจ้าที่ปิดล้อมค้นรถขับผวาตกเป็นแพะหรือว่าถูกกลั่นแกล้งครับก็เลยมาร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมครับนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ โดยทางด้านนายสุภชาติสาธรพร้อมด้วยนางสาวชุติมาเมืองจันทึกสองสามีภรรยาซึ่งทำธุรกิจจำหน่ายและก็ติดตั้งเครื่องเสียงอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่ใกล้บ้านเรานะครับได้พานายทรงพลสาธรอายุ 21 ปีซึ่งเป็นลูกชายเข้าร้องขอความเป็นธรรมที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ครับเพื่อให้ตรวจสอบการปฏิบัติงานของเจ้าที่ของรัฐหลังจาก เมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกาของวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับได้มีชายฉกรรจ์กว่า 10 คน ซึ่งตรวจสอบและพบว่าเป็นเจ้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจและทหารในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับได้ทำการปิดล้อมตรวจค้นรถยนต์ยี่ห้ออิซูซุ 4 ประตูสีขาวเลขทะเบียนนะครับกท7705ศรีสะเกษครับคันที่ลูกชายเป็นคนขับที่บริเวณหน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่งในตัวเมืองบุรีรัมย์ขณะที่จะพาครอบครัวเดินทางไปท่องเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ทีนี้ทางด้านครอบครัวนี้ก็ติดใจการทำงานของเจ้าที่ชุดดังกล่าวเพราะไม่ได้มีการแสดงหมายค้นนะครับในการตรวจค้นอีกทั้งมีการใช้วาจาในลักษณะของการตะคอกเสียงทำให้คนชราและก็เด็กที่นั่งมาในรถเกิดอาการหวาดกลัวครับ อีกทั้งวิธีการตรวจค้นของเจ้าที่ที่ปิดล้อม เป็นการปิดล้อมในที่สาธารณะแบบนี้ครับอาจจะทำให้บุคคลอื่นที่ผ่านไปมาเห็นเข้าใจผิดว่าตนเองทำผิด กฎหมายหรือว่าทำสิ่งที่ผิดกฎหมายครับทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดและก็จากการตรวจค้นก็ไม่มีสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่ประการใดครับนะฮะ ล่าสุดนี้ทางด้านนางสาวชุติมาผู้เป็นแม่นะครับก็บอกว่าตนเองก็พาลูกชายมาร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมวันนี้เพราะว่าอยากจะให้ผู้บังคับบัญชาหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวว่าเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายหรือไม่และก็อยากจะให้อธิบายสาเหตุว่าทำไม จึงต้องมาตรวจสอบรถของลูกชายเพราะครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วที่ถูกตรวจค้นแต่ไม่เจออะไรครับนะฮะไม่เจออะไรหากเป็นไปได้อยากจะให้ตรวจสอบที่มาที่ไปของรถคันดังกล่าวด้วยเพราะว่าตั้งแต่ลูกชายซื้อต่อมาจากเต็นท์รถมือสองได้ประมาณ6เดือนตอนนี้ถูกตรวจค้นมาแล้ว2ครั้งเพราะว่าการที่ถูกตรวจสอบอาจจะเกี่ยวข้องกับเจ้าของรถคันเดิมที่ขับรถคันดังกล่าวหรือไม่ครับเพื่อจะได้เกิดความกระจ่างเพราะว่าหลังจากถูกตรวจสอบแล้ว2ครั้งรู้สึกมีความกังวลเกรงว่าจะเป็นแพะหรือว่าถูกกลั่นแกล้งอีกครับซึ่งการมาร้องเรียนครั้งนี้ก็ไม่ได้อยากเอาผิดใครแล้วนะแต่ว่าอยากให้เกิดความกระจ่างและก็เพื่อความบริสุทธิ์ของครอบครัวด้วยยืนยันว่าครอบครัวของตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำผิดสิ่งผิดกฎหมายแต่ประการใดครับทางด้านเจ้าที่ศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็รับเรื่องนะฮะร้องเรียนเพื่อที่จะนำเสนอเรื่องดังกล่าวต่อผู้บังคับบัญชาต่อไปครับ แล้วก็ตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับเราไปดูบรรยากาศนะครับของการร้องเรียนนะครับนี่ก็นำลูกชายมานะครับมาร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับของจังหวัดบุรีรัมย์ นะฮะ นี่ก็เป็นทางด้านแม่กับลูกชายนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับ ล่าสุดนี้ปรากฏว่าทางด้านปลัดอำเภอครับทีนี้ครับ ปลัดอำเภอที่เกี่ยวข้องนี่ฮะที่บอกว่าตรวจค้นนี้ก็ออกมาชี้แจงต่อผู้สื่อข่าวทีนี้ครับ ปลัดอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับได้มีการชี้แจงชุดปิดล้อมตรวจค้นรถคันดังกล่าวนะครับบอกว่าทั้งหมดเป็นเจ้าที่จริงครับและก็ยันว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายครับไม่ได้กลั่นแกล้งแต่ประการใดครับ ว่าอย่างนั้นครับ ทางด้านปลัดอำเภอนะครับเราไปดูที่นี้ครับเป็นความคืบหน้าครับ <coughs> โดยทางด้านผู้สื่อข่าวเองก็รายงานบอกว่าจากกรณีที่ร้านจำหน่ายเครื่องเสียงและก็ติดเครื่องเสียงชาวจังหวัดศรีสะเกษได้มีการไลฟ์สดเหตุการณ์ที่มีชายฉกรรจ์กว่า10คนนำรถยนต์มาจอดปิดล้อมรถยนต์ของลูกชายที่หน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ตัวเมืองบุรีรัมย์นะครับโดยอ้างว่าเป็นเจ้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปส.แต่ไม่ได้ใส่เครื่องแบบครับมาตรวจค้นรถยนต์ยี่ห้ออิซูซุ4ประตูสีขาวเลขทะเบียนกท7705ศรีสะเกษคันที่ลูกชายเป็นคนขับโดยที่ไม่มีหมายค้นหรือว่าเอกสารอะไรมาแสดงแล้วก็ในคลิปจะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นปลัดอำเภอมีอำนาจในการตรวจสอบได้โดยไม่ต้องมีหมายค้นจึงทำให้เจ้าของร้านเครื่องเสียงเกิดความไม่พอใจครับจนเกิดการโต้เถียงกันระหว่างที่กลุ่มบุคคลดังกล่าวนี้ขอตรวจค้นรถครับทางนี้เจ้าของร้านเครื่องเสียงยังได้นำคลิปที่บันทึกไว้เป็นหลักฐานเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภอ.เมืองบุรีรัมย์ครับเพื่อให้ตรวจสอบว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวนี้เป็นเจ้าที่ของรัฐจริงไหมนะครับหากเป็นเจ้าหน้าที่จริงอยากจะให้มีการตรวจสอบว่าทำหน้าที่ถูกต้องเหมาะสมหรือว่าเกินกว่าเหตุหรือไม่นะครับที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับนายธนนท์ เมนไทยสงฆ์ครับปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้ออกมาชี้แจงนะฮะทีนี้เราไปดูหน้าตาของท่านนะฮะท่านปลัดอำเภอนะครับท่านนี้ครับท่านนี้นะครับ ก็คือนายธนนท์เมนไทยสงฆ์นะครับปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอบุรีรัมย์ครับได้ออกมาชี้แจงว่าชุดที่ไปตรวจค้นรถดังกล่าวนี้เป็นเจ้าที่ของรัฐจริงครับ โดยได้มีการสนธิกำลังกันเจ้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองบุรีรัมย์เจ้าที่ตำรวจภูธรบุรีรัมย์และก็ทหารครับเป็นการร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ โดยการตรวจสอบบุคคลที่น่าสงสัยซึ่งเกิดจากการตรวจสอบแล้วพบว่าพอตรวจสอบแล้วก็ไม่พบอะไรเป็นบุคคลที่สุจริตและก็ได้มีการอธิบายเหตุผลให้ทราบแล้วซึ่งการตรวจสอบเนื่องจากว่าได้รับข้อมูลมาว่ามีรถลักษณะต้องสงสัยเข้ามาในพื้นที่จึงทำการตรวจสอบตามที่ได้รับแจ้งมาตามปกติแต่พอตรวจสอบแล้วไม่พบสิ่งผิดกฎหมายก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็ปล่อยตัวไปครับ ส่วนกรณีที่ผู้ถูกตรวจสอบอ้างว่าเจ้าที่ตะคอกนะครับหรือว่าพูดเสียงดังใส่นั้นครับยืนยันว่าไม่ได้มีการตะคอกเหมือนกันครับ แต่ว่ามีการแสดงบัตรก่อนเข้าตรวจค้นก่อนการตรวจสอบ แต่ว่ากลุ่มผู้ถูกตรวจสอบเสียงดังใส่ครับทางเจ้าที่เองก็เลยพูดคุยเสียงเบาก็เกรงว่าทางนู้นจะไม่ได้ยินชัดเจนก็เลยเพิ่มระดับเสียงเพื่อให้เท่ากับเสียงผู้ที่ถูกตรวจค้นครับจะได้สามารถสื่อสารกันรู้เรื่อง <laughs> ครับเพื่อนว่าจังสันได้นะครับ และก็มีการสอบถามพูดคุยตามปกติ ส่วนจุดที่ทำการตรวจสอบก็ไม่ได้อยู่ในที่ลับตาครับเป็นการปฏิบัติตามหลักกฎหมายส่วนกรณีที่ผู้ที่ถูกตรวจสอบนำคลิปนะครับ ขณะที่เจ้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่และเผยแพร่ในทางโซเชียลมีเดียนั้นก็ถือว่าเขาทำได้ครับเป็นการปกป้องสิทธิของประชาชนเพื่อยืนยันความสุจริตของตนเองซึ่งตนเองก็ไม่ได้ติดใจแต่ประการใดครับแม้ว่าอาจจะทำให้พี่น้องประชาชนบางคนไม่เข้าใจการทำงานของเจ้าที่ส่วนที่อีกฝ่ายจะไปร้องเรียนให้ตรวจสอบการทำหน้าที่นั้นก็พร้อมจะตรวจสอบครับเพราะเจ้าที่ก็ปฏิบัติตามโดยไม่มีเจตนากลั่นแกล้งหรือว่ารังแกพี่น้องป้องปายแต่ประการใดครับนะฮะนี่ก็เป็นคำชี้แจงนะครับคำชี้แจงของทางด้านท่านปลัดอำเภอครับส่วนครอบครัวของผู้ที่โดนตรวจสอบนั้นนะฮะนี่อันนี้ก็เป็นภาพระหว่างการตรวจสอบนะครับ ทีนี้การแต่งกายก็เป็นการแต่งกายนอกเครื่องแบบและก็ไม่มีหมายค้นนะครับ ในขณะเดียวกันท่านปลัดอำเภอเองบอกว่าเป็นการสนธิกำลังกันนะครับทั้งฝ่ายปกครองทหารและก็ตำรวจครับและก็ได้รับแจ้งมาว่าเป็นรถต้องสงสัยเข้ามาในพื้นที่ก็เลยขอตรวจสอบครับว่าใช่หรือไม่ใช่ก็คงจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนั่นแหละครับคาดว่านะครับอันนี้ก็เป็นครอบครัวของผู้ที่ถูกตรวจสอบครับ คือพูดง่ายๆว่าเวลาที่เราขับรถไปทางไกลนะครับ เราจะเจอว่ามีการตั้งด่านตรวจ และก็จะมีบางคันที่เขาโบกให้ผ่านไปได้แล้วบางคันก็ขอมีการตรวจสอบ คือการตรวจค้นเรื่องของยาเสพติดส่วนใหญ่นะครับที่สามารถจับกลุ่มได้ต้องมีสายข่าวแจ้งมาว่ามีรถที่ต้องสงสัยลักษณะอย่างนี้เข้ามาในพื้นที่และเขาก็ขอตรวจสอบครับ ซึ่งปกติแล้วเขาก็จะมีการตั้งด่านตรวจสอบนะครับแล้วก็จะมีเจ้าที่มีตำรวจชั้นสัญญาบัตรนะครับอยู่ด้วยและก็จะมีทีมงานและก็จะมีการพูดง่ายว่าเป็นทางการถึงแม้ว่าจะไม่มีหมายค้นแต่ก็เป็นการตั้งด่านตรวจแต่อันนี้คือลักษณะเข้าไปตรวจค้นโดยที่ไม่มีหมายค้นและก็ไม่มีการตั้งด่านด้วยแต่ว่าได้มีการแสดงตัวว่าเป็นเจ้าที่ของรัฐแต่ว่าเป็นการแต่งกายนอกเครื่องแบบ ซึ่งมันก็สุ่มเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ สุ่มเสี่ยงอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็มีเจตนาก็คือต้องการตรวจค้นเพราะได้รับแจ้งมานะครับและก็ไม่ได้ทำงานเพียงแค่เฉพาะ เพียงแค่เจ้าที่ด้านใดด้านหนึ่งก็คือมีทั้งตำรวจทหารและก็ฝ่ายปกครองด้วยก็ถือว่าฟังขึ้นนะครับแต่ว่าถามว่าขบวนการนี้ก็ดูอาจจะไม่ปกตินักนะครับไม่ปกตินักเพราะว่าไม่มีการตั้งด่านและก็ไม่มีหมายค้นแต่ว่าขณะเดียวกันถ้าเผื่อจะไปขอหมายค้นก็อาจจะ คือผู้งานคนร้ายอาจจะไหวตัวถ้าเกิดเป็นคนร้ายจริงก็อาจจะไหวตัวและที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถที่ซื้อมาเป็นรถมือสองครับ <coughs> เป็นรถมือสองด้วยซึ่งก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมนี้คือเป็นคนที่ไปเกี่ยวข้องกับขบวนการหรือไม่ครับนะฮะซึ่งทางด้านเจ้าของรถเองก็ไม่สบายใจครับแต่ก็ ทำให้ ผมคิดว่ากรณีนี้ก็เป็นเคสหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เองก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับ ในเรื่องราวของทางด้านผู้ที่ ในการตรวจค้นนะครับพี่น้องประชาชนก็ต้องระมัดระวังในขณะเดียวกันพี่น้องประชาชนเองก็ต้องเข้าใจกระบวนการทำงานของภาครัฐเหมือนกันคือถ้าเผื่อมีการพูดคุยกันแต่เชื่อว่าคงจะเกิดจากน้ำเสียงที่ดังโดยทางด้านเจ้าที่เองก็บอกว่าที่เสียงดังเพราะว่าฝ่ายโน้นเสียงดังแล้วก็ถ้าเผื่อพูดเสียงเบาเกรงว่าจะไม่ได้ยินว่างั้นครับก็เลยพูดเสียงดัง <laughs> เอาก็ว่าไปครับผม <coughs> เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานะครับ เวลาที่เราขับรถทางไกลนะครับปกติแล้วผมเองก็เจอด่านนะฮะด่านก็ทุกท่านนะครับเพราะที่ผมดูก็ท่านก็ให้เกียรติพี่น้องประชาชนนะครับเข้ามาก็ตะเบะนะครับบางทีก็ขอดูหน่อยครับนะครับ มามีกันกี่คนจะไปไหนครับนะครับ แล้วก็มาดูภายในนะครับ อันนี้คือเป็นการตรวจค้นอันนี้คือรถที่เข้าตรวจค้นตามธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าเปิดเป็นรถที่ต้องสงสัยเขาก็อาจจะเชิญแล้วก็ขอตรวจค้นที่นี้ครับอันนี้ก็เป็นปกตินะครับซึ่ง เวลาที่เราตรวจค้นเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะครับนี่ก็คือปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ แต่ว่าขณะเดียวกันนะครับขณะเดียวกันก็ คือในสังคมมันมีหลายอย่างนะฮะ <laughs> คือพูดง่ายๆว่าสังคมก็จะมีบางถ้าเผื่อเกิดว่ามีการ <coughs> มาเพียงแค่คนสองคนแล้วก็โบกอยู่ข้างทางอันนี้ก็อันตรายอยู่เหมือนกันครับหรือเราขับรถไปนี่ก็อาจจะมีหน่วย sniper นะครับซุ่มยิงการจับความเร็วนะครับผมเองก็เคยเจอซุ่มยิงการจับความเร็วเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อมีการตรวจค้นนี่ส่วนใหญ่แล้วก็มีสายข่าวแจ้งมาว่ามีรถต้องสงสัยเข้ามาสู่พื้นที่นะครับขอให้มีการตรวจค้นอันนี้ก็เป็นกระบวนการทำงานของภาคปปส.เขาคือถ้าเผื่อต่างคนต่างเข้าใจการทำงานซึ่งกันและกันนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกันปัญหาก็คงจะไม่บานปลายคือพูดง่ายว่าผู้ถูกตรวจค้นเองก็สอบถามท่านนี้ก็ชี้แจงด้วยความสุภาพปัญหาก็น่าจะคลี่คลายได้ครับก็เหมือนกับการที่คนเราทำงานมานะครับแล้วก็ต้องการที่จะมีบ้านพักเป็นของตัวเองอยากกลับมาอยู่ในตัวเมืองนะครับอะไรประมาณนี้ครับเกษียณอายุราชการและอยากมาอยู่ในตัวเมืองก็อย่าลืมครับเลือกซื้อเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2ครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารนะครับทางเข้าก็ ตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวตอกเสาเข็มทุกหลังนะครับ ภายในโครงการมาพร้อมทางสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับ และก็สวนสุขภาพ ซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี 8 รายการนะครับ มุ้งลวด เหล็กดัด พัดลมดูดอากาศ ห้องน้ำห้องครัวนะครับ ปั๊มน้ำอัตโนมัติ ถังเก็บน้ำแกรนิต ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น ประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพ ท่านสามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับ ทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระห่างจากปากซอยประมาณ 2-3 นาทีครับ มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่อิซูซุตังปากภาคอีสาน วารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันครับพลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริง เครื่องยนต์ 3.0 นะครับให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตรครับส่วนเครื่องยนต์ 1.9 ให้แรงม้า 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์ธรรมดา <coughs> มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดให้เลือกครับ ทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะแคบกระบะ4ประตู 4 ประตูยกสูงหรือว่ารุ่น Highlander ออฟโรดก็คือรุ่น V-Cross แล้วก็รถอเนกประสงค์คือ Mu X ครับ ตัวนี้แหละครับ Mu X นะครับ ออกแบบภายนอกนี่สวยงามเหมือนหนึ่งว่าเป็นรถ SUV นะครับ ส่วนภายในนี้ฮารุฮาราประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดาน แต่นี่คือรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งครับ Mu X ครับ เบาะนี่เป็นแบบคูณแม็กซ์เลยครับ แล้วก็มีกล้องนำทาง ADAS 2 ตัวครับ ปี 64 ที่ผ่านมานี้เขามีการปรับโฉมอีกครั้งหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น minor change นะครับ นั่นคือกระจังหน้าปรับใหม่ครับ ดูดีขึ้นกว่าเดิม เพิ่มสีเทาเป็นทางเลือกใหม่ ล้อแม็กก็ลายใหม่ด้วย ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับ เลือกทดสอบได้ ทั้งสาขาวาริน เดชอุดมน้ำยืน และก็บุญทริกครับ ไปได้เลยนะครับ ทีนี้พอมีรถแล้วนะครับเขาก็ให้ล้อแม็กมาให้ยางรถยนต์มาจากโรงงานนะครับ ดีที่สุดแล้วครับ แต่บางคนก็ยังไม่เจ็บใจนะครับ อยากจะเปลี่ยนล้อแม็กอยากจะเปลี่ยนยางรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงหรือว่ารถมือสองนะฮะหรือว่ารถที่ใช้และรถบ้านนะครับ อยากจะเปลี่ยนยางเมื่อไหร่ไปที่นี่ครับถาวรยางยนต์ทั้ง 3 สาขา ดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าด้วยครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อ ทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ ออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV นะครับ แล้วก็รวมไปทั้งการจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอย หลากหลายรุ่นหลากหลายราคา หลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำไม่รมดำนะครับ แล้วก็ให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย รวดเร็วแล้วก็แม่นยำตรงไปถาวรยางยนต์ทั้ง 3 สาขาดูแลมากกว่า และก็สบายใจกว่าครับ